สวัสดีค่ะทุกคน สรรหามาเล่าสู่กันฟังวันนี้ จะนำทุกคนไปชมสถานที่มหัศจรรย์ ซึ่งเป็นตอนที่สี่นะคะ สถานที่แรกก็คือ ทะเลสาบอัลไพน์ที่งดงาม ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าทะเลสาบมังกร หรือ Dragon Lake Kistowa อยู่ที่ประเทศกรีซนะคะ เชื่อกันว่าเป็นซากที่เหลืออยู่ของยุคน้ำแข็งตามตำนานเทพเจ้ากรีก ที่นี่เป็นบ้านของมังกรสองตัวที่ถูกจับได้ว่าต่อสู้กันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ตำนานเล่าว่าก้อนหินที่พวกเขาขว้างใส่กันนั้น กระจัดกระจายอยู่รอบๆทะเลสาบจนถึงทุกวันนี้ค่ะ นี่คือหุบเขาทาคาจิโฮะหรือทาคาชิโฮ ตั้งอยู่ในจังหวัดมิยาซากิประเทศญี่ปุ่นค่ะ มีหน้าผาสูงชัน แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร เป็นหุบเขาที่เกิดจากการก่อร่างสร้างตัวของหินภูเขาไฟหลายพันปี จากการระเบิดของภูเขาไฟอาโซะนะคะ แล้วกัดเซาะจนเกิดเป็นช่องหินที่สวยแปลกตา เพราะวิวที่สวยงามหายากแบบนี้ จึงถูกกำหนดให้เป็นอนุสรณ์สถานแห่งชาติ มีแม่น้ำโกคัสเซะไหลผ่านกลางหุบเขา และมีน้ำตกมานาอิอยู่ระหว่างหุบเขาที่ทุกคนสามารถจะล่องเรือผ่านด้วยนะคะ นี่คือสนามฟุตบอลที่เก่าแก่ที่สุดในโลก อยู่ที่ประเทศโครเอเชีย เรียกว่าพูราอาเรนา ที่นี่เป็นอัฒจันทร์โรมันเพียงแห่งเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ มีหอคอยสี่ด้าน ถูกสร้างขึ้นใน ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาล คศหกแปด และเป็นหนึ่งในหกสนามกีฬาโรมันที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ยังหลงเหลืออยู่ค่ะ อัฒจันทร์โบราณแห่งนี้มีอายุเก่าแก่ถึง สองพัน ปีนะคะ สร้างขึ้นในรัชสมัยของจักรพรรดิเวสปาเซียน ในช่วงศตวรรษที่หนึ่ง สามารถรองรับผู้ชมได้ประมาณ สองหมื่น คนค่ะ ทะเลสาบโบโกดิในหมู่บ้านโบกอต ห่างจากบูดาเปสต์ ประเทศฮังการี ไปทางตะวันตกประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรค่ะ ที่เรียกว่าอัศจรรย์เพราะเป็นทะเลสาบเทียมที่สร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง โดยบริษัทโฮรอสลานีเทอร์มอลพาวเวอร์คัมพานี น้ำถูกหมุนเวียนอย่างต่อเนื่อง น้ำเย็นเข้าโรงงาน น้ำอุ่นไหลออก การรีไซเคิลน้ำอย่างต่อเนื่องนี้ ช่วยป้องกันไม่ให้ทะเลสาบกลายเป็นน้ำแข็ง แม้จะมีฤดูหนาวที่หนาวเหน็บในฮังการีก็ตาม จึงทำให้ทะเลสาบแห่งนี้กลายเป็นจุดตกปลายอดนิยมไปด้วย และกระท่อมไม้เล็กๆบนเสาสูง ก็ถูกสร้างขึ้นโดยคนในท้องถิ่นนะคะ โดยมีทางเดินไม้ที่นำไปสู่บ้านของพวกเขา ปัจจุบันบ้านลอยน้ำมีการสร้างยาวมากกว่า สอง ไมล์ นอกเหนือจากสภาพแวดล้อมที่สวยงามแล้ว ก็คือโอกาสในการตกปลาตลอดทั้งปีสำหรับนักตกปลา เนื่องจากน้ำไม่เคยเป็นน้ำแข็งค่ะ นี่คือน้ำตกเบอร์นีอยู่ในเบอร์นีครีกในอุทยานแห่งรัฐอนุสรณ์สถานแม็กอาเธอร์เบอร์นีฟอลส์ในแคลิฟอร์เนีย ถูกเรียกว่าเป็น Eighth Wonder of the World โดยประธานาธิบดีธีโอดอร์ รูสเวลต์ค่ะ น้ำคำรามมาจากบ่อน้ำพุใต้ดินที่อยู่เหนือความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ฟุต มีอัตราไหลคงที่เกือบ หนึ่งร้อย ล้านแกลลอนต่อวัน แม้ในช่วงฤดูร้อนที่แห้งแล้งค่ะ เมื่อพูดถึงแม่น้ำในอินเดีย หลายคนคงจินตนาการถึงภาพความสกปรกไม่น่าพิสมัย เต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูลเน่าเสีย หรือสถานที่ที่ใช้ทำพิธีกรรมตามความเชื่อทางศาสนา แต่คุณจะเชื่อหรือไม่ว่ายังมีแม่น้ำแห่งหนึ่งในอินเดียที่ใสสะอาดมาก น้ำใสแจ๋วจนดูเหมือนเรือลอยได้เลยทีเดียว แม่น้ำแห่งนี้มีชื่อว่าแม่น้ำอุมโงด หรือแม่น้ำดอกี อยู่ในหมู่บ้านมาลีนอง บนหุบเขารัฐเมฆาลัย ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอินเดียค่ะ ซึ่งใกล้กับพรมแดนของอินเดียและบังคลาเทศ ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นหมู่บ้านที่สะอาดที่สุดในเอเชียด้วยนะคะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่มหัศจรรย์ตอนที่สี่ค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า ถ้าหากมีสถานที่ที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ก็จะนำเสนออีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ